ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับโห Call of Duty ของเราเนี่ยนะฮะมีการอัปเดตมามากมายนะครับเนาะแต่อัปเดตที่สามารถที่จะเปลี่ยนวิถีการเล่นของคนได้เนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับเลเวลของเรานะครับจากตอนแรกตัน 350 ตอนนี้ตันที่ 400 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีโหเนี่ยฟังก์ชันของโหเนี่ยโหงงไปหมดเลย <laughs> นะครับเกี่ยวกับการตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับผมรวมถึงมีระบบใหม่เข้ามาที่ผมบอกว่ามันจะทำให้เปลี่ยนการเล่นของเราไปนะครับผมนั่นก็คือระบบการ์ดนั่นเองหรือ wild card นะครับคือตัวนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้แต้มนี้มันเอามาจากไหนนะผมมี 20 แต้มนะครับก็การ์ดแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับที่ทุกคนน่าจะได้เหมือนกันนะก็คือเพิ่ม 1 ช่องสำหรับสวมใส่ perk แดงที่ไม่ซ้ำกันนะครับผมผมลืมบอกนะ คลิปนี้ผมจะมารีวิวปืนใหม่นะครับ แต่ไม่ได้มาเจาะระบบการ์ดอะไรทั้งนั้น แต่แค่บอกเฉยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมนะ อันที่ 2 ก็คือผมพูดง่ายๆ ก็คือเป็น ระเบิดตู้มอ่ะไม่ใช่ระเบิดแฟลชระเบิดควันนะครับ อันนี้เป็นระเบิดตู้มสามารถใส่ได้ 2 อันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นระเบิดแฟลชใส่ได้ 2 อันนะครับ เท่าที่จับใจความได้นะแต่ไม่ซ้ำกันนะครับ ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คืออันนี้นี่ อันนี้ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถใส่อาวุธได้ 2 แบบนะครับ ไม่ซ้ำกันสามารถแทนที่อาวุธรองด้วยอาวุธหลักที่ไม่ซ้ำกันสมมติว่าคุณจะใส่เป็นUSS9 กระบอกหนึ่งแล้วก็โอเดนอีกกระบอกหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คุณจะไป create เองอาจจะเป็น snipe คู่กับกลหรืออะไร แต่สำหรับผมว่าถ้าจะเล่นจริงๆ ต้องเอาเป็นพวก เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวในอนาคตผมค่อยมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องการ์ดละกัน แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงปืนใหม่กันนะฮะ ก็คือปืน Marksman นั่นเองนะครับ ที่มีชื่อว่า M1 Garand นะครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เกเรตกาเลตเอาเป็นว่าผมเรียกว่า M1 แล้วกันขออภัยในความโง่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าM1 กากีนังแล้วกันนะ <laughs> เอาเป็นว่านะฮะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวปืนใหม่ M1 เนี่ยจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนนี้นะฮะ M1 กากีนางของเรานะครับเอาว่าผมเรียก M1 อย่างเดียวแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าไม่ทุเรศนะฮะโอเค M1 นะครับเป็นปืนที่แบบว่าโอ้โหคือรูปแบบในสมัยก่อนเลยผมไม่รู้นะมันเหมือนปืนที่ฝึกรอดอตอนผมเรียนรอดอเนี่ยคือผมเหมือนผมเคยเห็นปืนนี้นะตอนฝึกรอดอ <laughs> เวลาตบข้างปืนมันจะดังแป๊ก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 นะฮะแต่ว่าไอ้ค่ายที่ผมไปฝึกคือไอ้ตรงไกปืนเนี่ยมันค้างนะฮะเปิดค้างมันปิดไม่ได้ด้วยนะฮะบางคนก็ไอ้นี่ได้เพราะว่านักเรียนมันชอบไปเล่นกันจนปืนมันพังหมดแล้วปืนฝึกซ้อมอะไรพวกนี้นะก็เหมือนนะใครที่เคยเรียนรด.ผมว่า น่าจะเคยคุ้นๆนะแต่ไม่รู้ว่าใช่รุ่นเดียวกันผมก็ไม่ได้เซียนปืนด้วยแต่คิดว่าน่าจะใช่นะ โอเคปืนนี้นะครับมาเริ่มต้นที่8นัดแล้วก็โอ้โหยิงอกไม่ตายด้วยนะ3เม็ดนะฮะนี่ดูบึมบึม อุ้ยตายเว้ยแล้วแต่ ระยะ damage หรือเปล่า โอเคแต่ปืนนี้นะครับจริงๆแล้วผมจะยังไม่ทำด้วยซ้ำนะตอนแรกนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาให้ดูของแต่งนิดนึงนะครับเพราะว่า ในส่วนของ ตัวปืนธรรมดาเนี่ยเราไม่ดูอยู่แล้วนะครับเนี่ยของแต่งบางอันมันไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้น status อะไรพวกนี้เห็นป่ะมันยัง bug อยู่เลยนะครับรวมถึงเนี่ยกิบหน้าใช่ไหมกิบหน้าหรือกิบอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันจะไม่ขึ้น status รวมถึง magazine เนี้ยมันไม่ขึ้น status อะไรให้เลยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่จากที่ลองเล่น ที่ลองเอาแบบทัวไทยๆเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องรีวิวอ่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องรีวิวนะมันจี๊ดนะอันนี้มันจี๊ดจริงๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะตอนเข้ามานะผมว่ามันจี๊ดแน่ๆเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับอย่างแรกเลยเรามาประกอบปืนกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปโม้ฝอยเกี่ยวกับว่ามันดียังไงนะฮะอย่างแรกเลยก็คือปากกระบอกปืนเนี่ยมีหลากหลายมากมายเลยนะครับเสียงเนิ่มจากไหนกันไม่รู้จริงๆแล้วแต่คนจะชอบแล้วจริงๆจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับลดระยะ damage แต่แบบว่าในระยะไกลๆอาจจะเล่นยากหน่อยแต่สายของผมอยู่แล้วผมจะไม่เล่นไกลจัดนะครับยังไงก็แพ้ ในส่วนของ sniper อยู่แล้วนะครับแพ้ในส่วนของหลายๆปืนที่มันมองง่ายๆผมอาจจะใส่ตัวนี้ไปนะครับผมเนี่ยอาจจะแบบลดระยะ damage นิดนึงแต่ว่าเข้าระยะประชิดได้แบบว่าโอ้โหฉับไวเลยนะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลดประสิทธิภาพความไวในการขึ้น scope ของผมไปเยอะเลยนะฮะต่อมานะครับกระบอกปืนตัวเนี้ยมันมีทุกอันเลยอ่ะมันหายไปหมดเลยมันมีแค่อันเดียวที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้แหละเจ๋งแจ๋วที่สุดแล้วเพราะดูจาก status ความคล่องตัวนะครับผมเลยเอาตัวนี้มาเอาเท่าที่เห็นก่อนนะครับเดี๋ยวในอนาคตเปลี่ยนแปลงยังไงค่อยว่ากันนะครับส่วนกล้องเนี่ยผมจะไม่ใส่นะครับ marksman ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็น SKS อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นกิโลโบลเขาก็จะไม่ใส่กันนะพวกกล้องพวกนี้นะครับส่วนน้อยที่จะใส่นะครับผม ต่อมาที่พันท้ายปืนนะครับพันท้ายปืนเนี่ยผมว่าหลายๆปืนหลายๆคนอาจจะใส่แบบขึ้น scope ไวแต่ปืนนี้แทบไม่ต้องเลยครับปืนนี้ผมใส่ตัวนี้เลยครับเคลื่อนที่อาจจะหายไปนิดหน่อยแต่มันได้ความเคลื่อนที่ตอนเล็งนะครับ 10% นะครับอาจจะติดขัดหน่อยนะครับผมหมายถึงลิ้นตัวเองนะฮะส่วน magazine นะครับ magazine ผมเนี่ยมันก็หายไปโอ้โห2ตัวใช่ไหมเหลือ2ตัวนะแต่ที่ผมสังเกตเนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ดีกว่าปืนนี้ค่อนข้างลั่นไวครับ ปืนนี้ค่อนข้างลั่นไวครับผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยไอตัวนี้นะครับเพิ่ม 12 แล้วก็เพิ่ม 12 แม็กนะฮะแล้วก็ reload เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าจะเล็งช้านิดหน่อยไม่เป็นไรขึ้นที่ช้านิดหน่อยไม่เป็นไรครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ perk หรือว่า skill ติดตัวของมันนะครับจริงๆแล้วจะใส่เป็น Disable ก็ได้เป็น Fast Switch ก็ได้นะครับหรือจะเป็น SMJ ก็ได้แล้วแต่คนถนัดคนที่ชอบยิงทะลุหน่อยก็ใส่ SMJ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าปืนนี้มันแอบเบาแล้วก็ไม่ได้ยิงไกลถึงขนาดต้องไปนั่งยิงทะลุขนาดนั้นผมว่าปืนนี้มันเหมาะกับพวกสายบุกนิดนึงนะครับมันเหมาะกับพวกสายบุกนิดหน่อยจะเป็นdisable ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคนแม่นๆจริงๆนะครับแบบว่า2นัดปึ้งๆเลยอ่ะมันลั่นเร็วด้วยไงมันไม่ใช่แบบตึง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 ต้องมาศัตรูหลบได้ถ้าคุณลั่นเร็วๆนะคุณไม่จำเป็นต้องใส่ disable ให้ศัตรูช้าก็ได้คุณใส่เป็น fast switch ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อแบบวิ่งไงเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมัน fast switch อย่างเงี้ยนะเนี่ยได้ปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่ะเห็นป่ะหรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจนะฮะก็ใส่เป็น disable ก็ได้อันนี้แบบ safe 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 สุดๆคือ disable นะครับถ้าแบบว่าไม่ค่อย safe หน่อยแบบว่าวิ่งรัวๆหน่อยก็เป็น fast switch ไปนะครับแล้วแต่นะครับประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะช้ากว่ากันไม่มากหรอกเนี่ยเห็นปะมันจะเห็นผลนิดหน่อยนะครับอย่างแรกนะครับขึ้น scope ไว ขึ้น scope ไวเลยอันนี้ขนาดยังไม่เห็นของแต่งแบบหลายๆชิ้นนะผมว่าอาจจะมีของแต่งที่ดีกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่เห็น status ของแต่งด้วยซ้ำอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้โอ้โหขึ้นไวแล้วนี่คือขึ้นไวแล้วแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ ดูครับ มันโอ้โหโยกขนาดเล็งเนี่ยเร็วมากหรือว่าเดินขนาดเล็งเนี่ยเร็วมากดู นี่ถือว่าเร็วแล้วนะในบรรดา marksman ที่ยิง2นัดอะหรือว่าปืนโอเดนอะมันโยกช้ากว่านี้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองเทียบให้เลยแล้วกันจบๆเลยนะครับโอเดนนะครับ2นัดเหมือนกันแต่นี้เป็นปืนกลนะครับนะโอเดนมันจะช้ากว่าหน่อยนึงอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันจะช้ากว่านิดนึงแต่ว่าโอเดนอะยังไงมันก็ king อยู่แล้วครับเพราะมันกดค้างได้แล้วขึ้น scope มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยเห็นไหมคือเราไม่ไปเทียบกับโอเดนแล้วกันนะเพราะโอเดนมัน king อยู่แล้วเนี่ย2นัด2นัด2นัดเนี่ยเห็นป่ะมัน king 2นัดอยู่แล้วนะครับแต่มันสามารถเทียบกับปืน meta ได้เลยแล้วถ้าเทียบกับ tier ใกล้เคียงล่ะ เราพูดถึงแบบใกล้ๆเคียงมั่งนะครับนั่นก็คือในส่วนของ SKS นั่นเอง SKS นะครับเป็นปืนหนึ่งที่แรง2เม็ดแตกแต่ทำไมคนถึงเล่นน้อยมีครับไม่ใช่ไม่เล่นนะมีใน rank ยังมีนะครับ คุณดูครับขึ้น scope ยาก แล้วดูฮะเวลาขึ้น scope แล้วเดินมันอืดมากแบบสมมติจะเล็งรอสมมติว่าจะ peek ไปหากำแพงนี้เนี่ยคุณแตกแล้วเนื้อว่ามันไม่เหมือนปืนอื่นเนี่ยกว่าจะแบบเนี่ยกว่าจะขึ้น scope ปักปักมัน2นัดก็จริงเนี่ยปักปักยิงเท้า ก็3นัดนะฮะเห็นไหม ปับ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 อะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่ามันช้าแต่พอมีเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเจ้าตัว M1 กากินังตัวนี้นะ เดี๋ยว2เม็ดไม่แตกนะครับผมไม่รู้ว่าระยะ damage ของมันจะยังไงนะแต่ว่า
มันลั่นเร็วอ่ะ มันลั่นเร็วอ่ะเห็นปะแล้วมันโยกไวแต่ถามว่ามันดีไหม ถ้า UAS 9 ยังเป็นแบบนี้อยู่ Oden ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมว่ามัน ไม่ถ้าโอเดนปรับเป็น3นัดนะอันนี้ผมบอกเลยนะจากใจผู้เล่นจริงๆที่เล่นนะครับถ้าโอเดนปรับเป็น3นัดแล้ว US9 ปรับให้ระยะไกลยิงยากขึ้นความแม่นยำเนี่ยหายไปเอาเป็นว่า damage ไม่เป็นไรเพราะว่าปืนเนี้ยมันลั่นช้าอยู่แล้ว US9 หรือว่า UD9 เนี่ยมันลั่นช้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ให้ระยะไกลมันยิงยากขึ้นหน่อยความแม่นยำหายไปหน่อยอย่างเงี้ยให้ปืนอื่นที่เป็นในตระกูลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น AR LMG หรือว่า Sniper หรือว่า Marksman มันได้เฉิดฉายนิดนึงอ่ะในระยะไกลๆนะครับมันจะดีขึ้นนะครับแบบโอเดน3เม็ด US9 ยิงได้แค่ระยะใกล้กับกลางระยะไกลยิงไม่ได้แต่นี่คืออะไร US9 U SMG ยิงระยะไกล4เม็ดบ้าเปล่าแล้วเนี้ยนะครับปืนอื่นอย่างสมัยก่อนที่เล่น เจ้าตัว อะไรนะเฟเนกนะครับเฟเนกยังยิงตั้ง 6-7 นัดเลยนะผมเคยทำสถิติตัวเองได้คือ7นัดในระยะไกลนะครับคือมันเยอะมากเลยนะ แต่เนี่ยปืนนี้นะครับเราพูดถึงเจ้าตัว M1 ตัวนี้นะครับผมเนี่ยมันโยกไวมันขึ้น scope ไวคือมันทุกอย่างมันดีหมดเลยอยู่ที่ว่านิ้วคุณจะเร็วแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเปลี่ยนกระสุนก็ไวเนี่ยเห็นปะ เนี่ยปรับปรับ ปรับปรับเนี่ยเห็นปะปรับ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 เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ผมว่ามันมีของแต่งดีกว่านี้แน่นอนแต่ว่าณตอนนี้คือมันยังไม่เห็น status ทั้งหมดอะแต่แค่เอาที่แต่งที่มีอยู่นะตอนนี้ที่ผมแต่งเนี่ยก็ถือว่า work มากแล้วนะเนี่ยแล้วแบบ fast switch อย่างเงี้ยแบบปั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 บเนี่ยวิ่งวุบฟุบฟุบโยกนิดนึงปับปับปับ คือใครที่อยู่ใน rank Legend เนี่ยก็จะเห็น step ที่แบบว่าบางคนถือมีดมาแล้วแบบพอเขาเจอหน้าคุณเขาจะโยกอย่างงี้แล้วเขาก็จะสลับยิงตึบๆปืนนี้ทำได้ดีเลยครับเนี่ย ไม่เหมือนปืนอื่นนะครับปืนนี้ทำได้ดีถ้าเป็นแบบว่า AKS อ่ะ AKS เจอหน้าคนเอ้ยสับปืนก็จะขึ้น scope ปับปับตายตายก่อนเลยนะฮะแต่ว่าพอมาเป็นเจ้าตัวนี้ M1 ไม่ใช่ไอ้นี่มันเอ้ยคนละปืนกันแล้วนะครับ M1 กากีนางตัวนี้นะครับหรือว่าปืนรอดอของเรานะครับผมเรียกว่าปืนรอดอจะดีกว่าอีกนะปืนรอดอของเราเนี่ยมันเจ๋งนะแต่ถามว่ายิงในระยะไกลเนี่ย work ไหมผมว่ามันก็ work อยู่นะผมไม่รู้ว่ามันจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ skin หรือเปล่าต้องรอดูในอนาคตว่าจะมี skin แดง skin ส้มหรือเปล่าทำให้แบบมองง่ายกว่านี้แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อันเนี้ยระยะไกลๆมันยัง3นัดอยู่แล้วลองอันเนี้ยผมเอาระยะ damage ออกนะครับผมจะลองเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คำ อุ้ย อุ้ยเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมเอาระยะ damage ออกไง มันเลยแบบว่าเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
มันดีขึ้นนะครับเนี่ยอาศัยตัวนี้ก็ได้มันก็ไม่ได้เลงน่าเกลียดนะเนี่ย มันก็ไม่ได้เลงน่าเกลียดนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้มันจะขึ้นเร็วกว่าหน่อยนึงนะขึ้น scope เร็วกว่าหน่อยแต่ตัวนี้มันจะลบถึง 5% เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละแลกมันแลกกันไปแลกกันมาถ้าคุณใส่ระยะประชิดผมแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่ามันลดแรงดีดด้วยนะครับมันจะยิงง่ายเนี่ยเห็นป่ะระยะประชิดแบบเข้าใกล้ๆอะไรเงี้ยปึ้ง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 เนี่ยเห็นป่ะปึ้งปึ้งเพราะมันจะขึ้น scope เร็วนะครับมันขึ้น scope เร็วแต่ถ้าคุณแบบว่าไม่ได้ปรีดปราดขนาดนั้นนะผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ละกันนะครับเนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ปีดปาร์ตแต่ถามว่าปีดปาร์ตได้ไหมเนี่ยได้แต่ว่ามันจะมีจังหวะนิดนึงนะฮะ เนี่ยเห็นปะ ปึ๊บ เนี่ยโอ้โหถ้าแม่นๆอยู่ในมือปีศาจจบๆเลยเนี่ย ปึ๊บปึ้ม ปึ้ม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 นะเห็นไหม ถ้าอยู่ในมือปีศาจนี่เจ๋งเลยครับถ้ายิ่งมี skin ดีๆมองง่ายๆนี่นะผมว่าปีศาจเขาลุกโชนกันทั้งเซิร์ฟแน่นอนครับปืนนี้คือที่ผมต้องรีวิวเพราะว่า มันดีคือมันถามว่ามันสู้โอเดนได้ไหมมันสู้ US9 ได้ไหมณตอนนี้นะณวินาทีนี้นะผมว่ายังสู้ไม่ได้เพราะโอเดนอย่างน้อยมันก็เป็นปืนกลมันยิงง่ายกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งขึ้น scope ก็พอๆกันนะครับผมโยกก็พอๆกันแล้วโอเดนมันยิงค้างไงแล้วมันยิงแบบตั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 บของบ้านไปเรื่อย US9 ก็เป็น SMG กระสุน sniper ก็ยิงได้ทุกระยะอยู่แล้ว 3-4 เมตรก็ลงไปนอนแล้วครับไม่เคยเห็น คือน้อยนะครับที่ US9 จะยิง 5 นัดอะผมส่วนใหญ่แล้วไกลแค่ไหนก็ 4 นัด นะฮะนอกเสียจากคุณจะยิงโดนขามันทุกนัดเลยอะไรอย่างงี้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกคนแม่นๆเขาก็จะปิดชีพด้วยประมาณ 3-4 นัดเท่านั้นเองถามว่าปืนนี้มันได้ไหมได้ใครที่ผมเห็นนะในแรงนะครับบางคนชอบเล่น SKS บางคนชอบเล่นกิโลโบไฟ บางคนชอบเล่นไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกปืนเทพๆทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเทพจะชอบเล่นคือต้องบอกว่าปืน meta ทั่วไปนะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยจะเป็น US9 ไม่ว่าจะเป็น Oden ไม่ว่าจะเป็น Type 19 อันนี้คือปืนทั่วไปที่มีตั้งแต่ ระดับล่างถึงระดับสูงเลยหมายถึงฝีมือนะแล้วก็ในส่วนของ sniper อะไรพวกนี้ก็จะมีระดับเทพๆหน่อยแต่บางทีก็มีพวก <laughs> ที่แบบว่าเล่น sniper ไม่เป็นอย่างผมเนี่ยนะครับชอบจับ sniper แล้วก็ยิงไม่โดนนะครับแล้วก็ marksman นะครับเป็นอีกหนึ่งอันที่รวมตัวเทพเลย marksman ส่วนใหญ่แล้วถ้าเห็นแบบผมลง rank แล้วผมเจอคนเล่น marksman เนี่ยโอ้โห ไอ้พวกนี้มันต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองมากถึงหยิบมาเล่นนะครับคือไม่เทพไปเลยก็กากไปเลยอ่ะมีอยู่2แบบนะครับสำหรับ marksman นอกนั้นเนี่ยมันจะมีทัวๆไถๆเก่งบ้างไม่เก่งบ้างฟลุกบ้างไม่ฟลุกบ้างแต่ marksman เนี่ยฟลุกยากนะครับมันเล่นยากนิดนึงด้วยความช้าของมันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ SKS เนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงนะมันเล่นยากครับมันโยกช้านะครับกิโลโบนี่ก็ต้องแม่นจริงๆนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ตายในฉับพลันด้วยมันต้องติดไฟนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของเจ้าตัวปืนรดอของเรานะครับในวันนี้นะฮะถ้าให้ผมแนะนำไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็มี wild card เข้ามาแล้วนะครับผมแนะนำให้ใส่อยู่2ตัวนะครับถ้าจะใส่ perk แดง2ครั้ง2อันนะครับ1นะครับผมให้แนะนำเป็น Skulker ตัวนี้สำหรับสายวาง bomb นี่พูดก่อนนะสำหรับสายวาง bomb ผมแนะนำให้เป็น Skulker ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับควักปืนไวขึ้นนะครับหลังจากวิ่งความเร็วในการเตรียมอาวุธเพิ่มขึ้นและลด เวลาในการเล็งอาวุธลดลงก็คือเล็งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับตัวเนี้ยมันทำให้เล็งเร็วขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เวลาเขาเรียกว่านะ delay ในการวิ่งยิงมันจะน้อยลงนะครับแบบว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วงัดปืนขึ้นมามันจะเร็วขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วก็สไลด์ยิงอะเนาะแต่เอาไปว่ามันเล็งเร็วขึ้นแล้วกันแล้วก็อีกอันนึงนะครับถ้าเป็นสายแบบ hardpoint สายวิ่งวิ่งหน่อยผมก็แนะนำเป็น lightweight นะครับวิ่ง 5 แล้วก็ใส่ไปตัวนี้เหมือนเดิมนะครับมันจะจี๊ดมากนะครับหรือแล้วแต่คุณจะใส่เป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าพูดถึง snipe หรืออะไรพวกนี้ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ กับตัว นี้ 2 ตัวนี้นะครับเอาแบบ safe safe เลย safe safe เลยไม่ว่าจะโหมดไหนก็เล่นได้คือ 2 อันนี้นะครับ2อันนี้ใส่ไปเลยนะครับแต่ไอตัว lightweight เนี่ยผมว่าเอาไปเล่นแบบสายบุกบุกหน่อยสายบุกหน่อยแต่เล่นสาย safe คุณไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ผมแนะนำเป็น2ตัวนี้นะครับผมแต่ไอตัวนี้ยืนพื้นอยู่แล้วควักไวเนี่ยเปลี่ยนแค่ว่า lightweight กับ Skulker ว่าจะเอาอันไหนเท่านั้นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับปืนรอดอของเรานะครับ M1 Garand หรือ กาลาอะไรสักอย่าง <laughs> นะเอาเป็นว่า ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนเดี๋ยวระบบต่างๆถ้ามีอันไหนอัปเดตมาหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะว่าจะรีวิวอะไรนะครับโอ้ยเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ